สวัสดีครับ ก็พบกันนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตลาดเนี่ยก็เริ่มส่งสัญญาณนะ หมดแรงไปต่อเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ แม้ว่าจะมีปัจจัยข่าวดีในเรื่องของวัคซีนที่ออกมาเพิ่มเติม นะครับ เป็นไปตามอย่างที่เราคาดการณ์ เพียงแต่ว่านะครับ เหตุ ในเรื่องของการเพิ่มขึ้นของตัวโควิด สิบเก้า นะครับ ใน ในเคสในทั้ง ใน ในฝั่งของทางสหรัฐเนี่ย ที่พุ่งขึ้นมาไม่หยุดเลยเนี่ย ก็เป็นตัวที่ลดทอนนะครับ sentiment เชิงบวกไปนะครับ ก็ทำให้ภาพตลาดนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะยิ่งในฝั่งของทางสหรัฐเนี่ย ก็ออกไปในลักษณะที่เรียกว่า sideway down เล็กๆนะครับ หลังดูจากดัชนีอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย ปรับตัวลดลงไป เล็กน้อยนะครับ ก็ลงไป ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ พวกกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็ ปรับเพิ่มขึ้นได้ บางๆนะครับ แค่ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็สาเหตุก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นนะครับ ว่า แม้ว่าวัคซีนเนี่ยจะมีความคืบหน้านะครับ ทั้งจากในฝั่งของตัว โมเดอร์นา นะครับ ที่รายงานผลออกมาเนี่ย ประสิทธิภาพเนี่ยมากถึง เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ไฟเซอร์เนี่ยก็ออกมาเกทับเหมือนกันนะครับ ว่าไอ้ผลรอบแรกที่เขาเคยรายงานไปเนี่ยที่มีประสิทธิภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขามีการ revise ขึ้นไปนะครับ เป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ มีการบอกเพิ่มเติมว่านะครับ ว่าจะขอ เอฟ ดี เอ ในการ ใช้ในลักษณะที่เป็น emergency use นะครับ ขอ approve จาก เอฟ ดี เอ ที่ในเคสที่เป็น emergency use เนี่ยได้ในทันน่าจะ ภายในทันสิ้นปีนี้นะครับ อันนี้ก็ สอดคล้องกับ base case ที่มองแต่ตลาดไม่ค่อย react เท่าไหร่ เนื่องจากเคสตอนนี้เนี่ยนะครับ ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น คนขึ้นไปแล้วต่อคนต่อวัน นะครับ แล้วก็คนก็กลัวว่าจะกลับไปปิดเมืองนะครับ หรือว่ามีการล็อกดาวน์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ sentiment ตลาดดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ดูจากพวก โรงเรียนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเมืองใหญ่ๆ ยกตัวอย่างเช่นอย่างนิวยอร์กเนี่ยก็มีการ นะครับ พิจารณาเปลี่ยนนะ การ เรียนการสอนในเมืองเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นออนไลน์แทน หรือว่าที่เราเรียกว่า remote learning นะครับ นี้สะท้อนว่าก็ ในเมืองใหญ่ๆเริ่มเริ่มมาแล้วนะครับ สำหรับตัวเคส ซึ่งจากก่อนหน้านี้เราบอกว่ามันมันแพร่ระบาด แต่ไม่ใช่เมืองใหญ่ แต่ตอนนี้เมืองใหญ่ กลับมาแล้วนะครับ แล้วสัปดาห์ก่อนหน้าก็มีอย่างแคลิฟอร์เนีย นะครับ อิลลินอยส์ที่มีการพิจารณาปิด ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ ทำให้ตลาดเนี่ย ดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พวกยอดพวก high frequency data นะ ตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการ อย่างเช่นพวก Mobility Data นะครับ ดูพวกการเคลื่อนไหว Activity กิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเริ่มบ่งชี้ว่านะครับ คนบริโภคหรือพวก consumer เนี่ยเริ่มมีความกังวลแล้วก็มีความระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่หยิบมาให้ฟังนะครับ ส่วนมาตรการทางการคลังนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังในในช่วงหลัง ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยตลาดได้ในช่วงท้ายสัปดาห์นะครับ หลังจากที่ทางผู้นำในในส่วนของสวของทางฝั่งเดโมแครตนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของ Republican เนี่ยเหมือนจะกลับมาคุยกันได้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น sentiment เชิงบวกในช่วงท้ายสัปดาห์ ส่วนตัวเลข Econ นะครับ Econ ก็ออกมาค่อนข้าง mix นะครับ หมายความว่าไอ้ตัวภาคการจ้างงานเนี่ย Initial Jobless Claim กลับมาพุ่งอีกอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น ในขณะที่ตัว Continuing Claim นะครับ ก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง Retail Sale นะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ด้วยดีกรีที่เบาบางที่สุดตั้งแต่เดือน สี่ ที่ผ่านมานะครับ อันนี้สะท้อนว่าไอ้ตัวเลขเศรษฐกิจเริ่มสะท้อนความกังวล เริ่มสะท้อนถึงผลของตัวโคโรนาไวรัสรอบใหม่ แล้วก็สะท้อนถึงความล่าช้านะครับ ในเรื่องของมาตรการเรื่องของ fiscal stimulus ต่างๆเนี่ยที่ดูเหมือนจะออกมาช้าไปนิดสักนิดนึงนะครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่เห็นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับตลาดสหรัฐ ส่วนตลาดยุโรปนะครับ ตลาดยุโรปเนี่ยก็มี concern ในเรื่องเดียวกันกับสหรัฐคือเรื่องของโคโรนาไวรัส แต่ตัวเคสเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณของการชะลอตัวลงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอ้ที่ตลาดกังวลนะครับในในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเรื่องโควิด แล้วก็อย่างประเทศชั้นนำใหญ่ๆอย่าง ยู เค นะครับ ฝรั่งเศส เยอรมันนะครับ มีการพิจารณาที่จะต่อไอตัวมาตรการการล็อกดาวน์เพิ่มเติมออกไปนะครับ ในขณะที่ตัวของตัว Recovery Fund นะครับ ซึ่งเป็นความหวังในการที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจในระยะข้างหน้าเนี่ยอาจจะส่อเขาเกิดปัญหาเล็กๆเหมือนกันตรงที่ทางฮังการีนะครับกับโปแลนด์เนี่ยใช้สิทธิ์วีโต้นะครับ บอกว่าไม่ไม่ไม่สนับสนุนไม่เห็นด้วยกับกลไกนะครับที่จะอนุญาตให้ อี ยู เนี่ยสามารถที่จะเข้ามานะครับบล็อกหรือว่าเข้ามาหยุดนะครับในในเรื่องของการเบิกจ่ายให้กับประเทศนะครับ ซึ่งทาง อี ยู เห็นว่าอาจจะนำเงินไปใช้เนี่ยแบบผิดประเภทแล้วก็ผิดวัตถุประสงค์ของตัว Recovery Fund อันนี้ก็เลยทำให้มันมี ความเห็นว่าอาจจะเกิดความล่าช้าขึ้นมาอีกเพราะว่าเวลาขอนะครับในการที่จะเบิกจ่ายจากตัว Recovery Fund ตรงนี้เนี่ยนะต้องใช้เขาเรียกว่าสิทธิ์อย่างเป็นเอกฉันท์นะจากจากสมาชิกของ อี ยู ในทุกๆประเทศนะครับ อันนี้ก็ทำให้นะเกิดภาพที่เรียกว่า ไม่ค่อยดีสำหรับตัวการเบิกจ่ายสำหรับตัว อี ยู Recovery Fund นะครับ ตอนเน็ตๆทั้งสัปดาห์ในยุโรปก็ยังยืนอยู่ในแดนบวกได้นะครับ ปรับตัวขึ้นไป หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนทางญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ขึ้นแบบซึมๆเหมือนกันนะ เป็นทุกตลาดทั่วโลกเลย ขึ้นประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลักๆเนี่ยถ้าดูตัวเลขเศรษฐกิจจริงๆ พวก จี ดี พี นะครับ ออกประกาศออกมาเนี่ยก็ถือว่าเติบโตได้ดีกว่าที่คาดนะครับ จาก จากที่คาดเนี่ยในช่วง คิว สาม เนี่ยเป็นช่วงที่เป็นช่วงที่ อ่า อ่า เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัวจากจุดต่ำสุดขึ้นมาเนี่ยตอนแรกตลาดคาดว่าขยายตัวมาสัก สิบแปด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ แต่ทำได้จริงใน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลักๆนะครับ ขับเคลื่อนมาจากตัวปัจจัยภายนอกนะครับ แล้วโดยเฉพาะยิ่งพวก อ่า global automotive นะครับ ก็คือพวก อ่า ชิ้นส่วน อ่า พวก อ่า ยานยนต์ต่างๆเนี่ย ตอนนี้ก็สามารถ ส่งออกได้ดีมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ญี่ปุ่นเจอเวฟที่สี่ อีกแล้วนะครับ แล้วก็ในโตเกียวเนี่ยมีการรายงานตัวนะ ไอตัว Daily Case เนี่ยเป็น all time high นะครับ แล้วก็ตอนนี้ปรับมาอยู่ในเลเวลระดับสี่สูงที่สุดในบรรดา อ่า เลเวลในการที่จะจับตามองเรื่องของตัวโคโรนาไวรัสนะครับ นี่สะท้อนว่าญี่ปุ่นก็กำลังจะเจอ รอบที่สี่อยู่นะครับ หลักๆก็มาจากไอ้ แผนที่เขาใช้คำว่า Grow Travel นะครับ ที่เขาเอาไว้ใช้ boost ไอตัวของ domestic demand นะครับ ซึ่ง สุดท้ายเนี่ยมันนำมาสู่เรื่องของการแพร่ระบาดรอบที่สาม รอบที่สี่นะครับ แต่ดูสแตนล่าสุดเขาค่อนข้างยืนกรานชัดเจนนะครับ ว่า จะไม่มีการกลับไปปิดมาตรการตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็คำนึงถึงเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมของประเทศญี่ปุ่น ส่วนจีนนะครับ จีนก็ล่าสุดนะ ทาง พี บี โอ ซี ก็มีการ เพิ่มเงินกระตุ้นเข้าไปนะครับ ในระบบเศรษฐกิจมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แสนล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ใน ในเชิงที่เป็น medium term loan เนี่ย ให้ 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 ให้สู่ภาคการธนาคารนะครับ แล้วก็ไอตัวของ interest rate เนี่ย หลักๆก็ยังคงไว้ที่เรทเท่าเดิมอยู่นะครับ อันนี้ก็สะท้อนว่าจีนนะ ถ้าดูมองจริงว่า เขาก็ยังไม่ได้รีบเร่งที่จะกระตุ้นมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราก็เก็บกระสุนไว้มากพอสมควร เพราะว่าเศรษฐกิจเขาเนี่ยถือว่า ฟื้นตัวจากวิกฤตเนี่ยได้ค่อนข้างดีที่สุดประเทศหนึ่งใน ในโลกนะครับ เพราะฉะนั้นในความจำเป็นเนี่ยอาจจะดูน้อยกว่าที่อื่นนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากประเด็นอื่นๆจริงๆก็อาจจะมีเรื่องของการ เซ็นนะครับ อาร์ ซี อี พี หรือว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ ซึ่งครอบคลุม ประเทศในกลุ่มเอเชียแปซิฟิกนะครับ ก็จะมีจีน ญี่ปุ่นนะ เกาหลีใต้นะครับ สามประเทศบวก กับตัว อาเซียนนะครับ ที่ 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 สิบ ประเทศ รวมถึงออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นะ เป็นเขตเศรษฐกิจในภูมิภาคของเอเชียแปซิฟิก ก็คิดเป็น จี ดี พี เนี่ยมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ณ ปัจจุบัน แล้วก็คาดการณ์กันว่าจะมีขนาดเศรษฐกิจเนี่ยครอบคลุมมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกในปี สองพันสามสิบ อันนี้ก็สะท้อนเรื่องของ โมเมนตัมนะครับ ใน ในเชิงเศรษฐกิจในฝั่งของเอเชียเนี่ยที่ มีปัจจัยที่มันหนุนได้ในระยะถัดไปนะครับ ส่วนถ้าดูไปราย sector เนี่ยต้องจะพบว่า sector ที่ลงนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือก็คือส่วนของ Healthcare นะครับลงไป สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว Consumer Staple นะครับที่ลงไป ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Energy เนี่ยก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับ สะท้อนภาพไอตัว Cyclical แต่ว่านะครับแต่ว่าเริ่มดูโทนเริ่มตันๆแล้วเหมือนกันนะหลังจากที่ตัวเคส พุ่งขึ้นไม่หยุดในสหรัฐนะครับ ก็ทำให้ sentiment เชิงบวกที่ควรจะบวกได้ดีกว่านี้นะครับ ยังไม่เต็มรอบนะครับ แล้วก็ สะท้อนว่าหลายคนบอกว่าไอ้ cyclical rotation เนี่ยมา มาเยอะแล้วมาหมดรอบแล้วหรือยังเนี่ยผมมองว่ายังไม่ยังไม่ถึง ยังไม่เต็มรอบนะครับ เพราะว่าดูสะท้อนจากหลายปัจจัยเนี่ยดูเหมือนคนชะลอแล้วก็เป็น เอ็น ซี อยู่พอสมควร แล้วก็ดูตัว Dollar Index นะครับ ตอนนี้ ลงไปเหลือ เก้าสิบสองจุดสามเก้า นะครับ ราคาน้ำมันเริ่มดู soft ลง นะครับ ขึ้นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดี แม้ว่าจะมีวัคซีนมานะครับ ส่วน ตัว Treasury นะครับ Treasury อันนี้สะท้อนภาพค่อนข้างชัดนะครับว่า เป็นตัว risk off อ่อนๆเหมือนกัน เนื่องจากไอตัววัคซีนมาแต่ว่าโควิดเนี่ย รอบใหม่ในสหรัฐเนี่ยมาหนักหน่วงเหลือเกิน นะครับ ก็อาจจะกลับไปล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งก็ทำให้ ตัวนะครับพวกตลาดบอนด์เนี่ยสะท้อนภาพความเป็น risk off เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับไอตัว yield เนี่ยตัวสิบโดยโดยเฉพาะยิ่งตัวสิบปีนะครับ ก่อนหน้านี้ขึ้นไป ศูนย์จุดเก้า ไป ศูนย์จุดเก้า ทะลุขึ้นไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่า วีคที่ผ่านมาไหลลงมาเลยนะหลังจากตัวเคสของตัวโคโรนาไวรัสเนี่ยมันมันเข้มจริงๆนะครับแม้ว่าตัวโมเดอร์นาจะประกาศออกมานะก็ก็ก็ไม่ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ส่วน corporate bond นะภาพคล้ายกันนะครับก็ไอตัว spread เนี่ยนะจริงๆในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยปรับตัว spread เนี่ยปรับตัวลงไปได้ค่อนข้างดี แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอความไม่แน่นอนและความกังวลในเรื่องของ ตัวล็อกดาวน์เนี่ยในสหรัฐกลับเพิ่มขึ้นก็ทำให้ spread เนี่ยกลับมากว้างขึ้นนะแต่ net on net ทั้งสัปดาห์ ตัว High Yield เนี่ยยังดูเป็นตัวที่มีการเคลื่อนไหวมากที่สุดนะครับ แต่นอกนั้นเนี่ยดูค่อนข้างนิ่งๆนะครับ ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นภาพที่เห็นเห็นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนนะครับรายภูมิภาคนะครับ อาเซียนก็ยังคงบวกได้ต่อเนื่อง แต่ดีกรีเริ่มเริ่มเริ่มชะลอตัวลงนะครับ บวกโดยเฉลี่ยประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าดู fund flow ต่างชาติยังซื้ออยู่นะครับ แต่จุดน่าสังเกตคือซื้อน้อยลงนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือว่าตัว fund flow week ที่แล้วเนี่ยเข้ามาเกือบ สามหมื่น สำหรับบ้านเรานะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับ เข้าเหลือแค่ประมาณ ห้าหกพัน เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็น ส่วนปัจจัยที่ต้องดูนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจนะสำหรับช่วงปลายเดือนแบบนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวอ่า Markit นะครับ ที่เป็นตัว preliminary หรือตัวเบื้องต้นเนี่ยของทั้งฝั่ง manufacturing และ service ซึ่งคาดว่าตัวเลขน่าจะบ่งชี้มาในในโทนที่เริ่มดูซอฟต์ลงนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในภาคของภาคบริการ หลังจากที่เจอเรื่องโคโรนาไวรัสเนี่ยเข้ามารอบที่สามรอบที่สี่นะครับ ส่วนตัวเลขอื่นๆที่น่าสนใจก็จะมีพวก core durable goods นะครับในวันช่วงวันพุธ แล้วก็ minute นะครับที่ต้องจับตาดูในช่วงวันพฤหัสนะครับ ส่วนทางจีนสัปดาห์นี้ตัวเลขค่อนข้างเบานะครับ จะมีตัวของ industrial profit เพียงเดียวเท่านั้นนะครับที่ที่ออกมาในช่วงวันพฤหัสสำหรับปัจจัยที่เรามองเนี่ยเรามองว่ากลยุทธ์เนี่ยคงจะหนีไม่พ้นนะ ปัจจัยที่จะมากำหนดตลาดในช่วงถัดไปเนี่ยเราคิดว่าจะมี สาม ปัจจัยที่มาหนุนนะครับในการเปลี่ยนผ่านสู่ตัว cyclical rotation ซึ่งเรามองว่าณปัจจุบันเนี่ยยังเปลี่ยนผ่านไม่เต็มรอบนะครับ ซึ่งอย่างแรกนะครับเรื่องของการพัฒนาวัคซีนเนี่ยมันเริ่มใกล้เคียงมาเรื่อยๆนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังมาตั้งแต่ สอง สัปดาห์ก่อนนะครับ ไฟเซอร์ โมเดอร์นาเนี่ยมาแล้วนะครับ ระยะถัดไปเป็นตัวไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน สองนะครับในเรื่องของมาตรการทางการคลังนะชุดใหม่เนี่ยมีแนวโน้มเนี่ยที่จะออกได้ในช่วงต้นปีหน้านะครับ แต่แว่วๆมาว่าเขากลับมาคุยกัน แล้วอาจจะมีเซอร์ไพรส์เหมือนกันในเชิงมาตรการทางการเงินการคลังนะครับที่อาจจะออกมาได้เร็วกว่าที่คาด ส่วนท่าทีนะครับของทางธนาคารกลางเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวังนะแล้วความหวังเนี่ยตกไปอยู่กับตัวของภาคธนาคารกลางซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามาตรการทางการคลังทั้งทั้งของทางฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยดูเหมือนออกมาได้ช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยภาระหนักอึ้งนะความคาดหวังตลาดเนี่ยจะตกไปอยู่กับภาคของอ่าธนาคารกลางซะมากนะครับ ซึ่งเราคิดว่าการประชุมครั้งหน้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องมี การ พูดถึงมาตรการเพิ่มเติมในการประชุมครั้งถัดไปในช่วงเดือนหน้าเนี่ยมากเหมือนกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรามองว่าสามปัจจัยเนี่ยที่จะ มากำหนดตลาด ทีนี้เราผมมาลงแต่ละปัจจัยนะครับ อย่างตัวตัววัคซีนเนี่ยมันก็จริงๆออกมาดี แต่ว่าเจอเคสในสหรัฐเนี่ยที่สังเกตดูนะครับว่าเคสปัจจุบันเนี่ย เกือบ ทะลุ สองแสน แล้วนะครับ แล้วก็ดูในหลายๆรัฐนะครับ เริ่มมีนโยบายในการปิด กิจกรรมการดำเนินธุรกิจนะครับ แล้วก็ บังคับใช้ให้ให้ประชาชนเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ก็ดูจากภาพ ภาพข้างล่างนะครับ ภาพทางขวาเนี่ยสีส้มนะครับ ก็คือการบังคับใช้นะคนที่ ออกมาข้างนอกเนี่ยต้องสวมหน้ากากเนี่ยโดยส่วนใหญ่เกินมากกว่าครึ่งแล้วล่ะในในสหรัฐนะครับ ก็เริ่ม เริ่มเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับ แล้วก็เริ่มมาใส่หน้ากากกันมากขึ้น ส่วนตัว business เนี่ยก็จะมีการปิดในรัฐวอชิงตันนะครับ โอเรกอน นะครับ นิวเม็กซิโก ตรงนี้เนี่ย มิชิแกนนะ อันนี้เริ่มเริ่มมีการพิจารณาปิดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไอตัวที่เป็นลักษณะที่ปิดบางส่วนเนี่ยก็เริ่มเห็นในในพวกของเมืองนิวยอร์กนะครับ อ่า นอร์ทแคโรไลนานะครับ พวกนี้เมืองใหญ่ๆ แคลิฟอร์เนียเนี่ยก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่า เขาก็เริ่ม กลับมาทำมาตรการที่เข้มขึ้นแล้วนะครับ ในทางทางฝั่งสหรัฐ เพราะว่าเคสตอนนี้เนี่ยถ้าดูเป็นลูกคลื่นเนี่ยก็อาจจะสูงขึ้นมากๆจริงๆนะครับ ประมาณจากแสนเนี่ยในรอบที่สองเป็นสองแสนในรอบที่สามนะครับ แล้วก็ตัวเลขพวก ตัวเลขอย่างไม่ทางไม่เป็นทางการอย่างพวก Mobility Rate นะครับ แล้วก็ตัวของ ยอดการทำธุรกรรมเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณว่าชะลอตัวลงเหมือนกัน แล้วก็ มาดูในส่วนของยุโรปเนี่ยยุโรปอาจจะดูเริ่มชะลอตัวลงนะครับ ในส่วนตัวเคสหลังจากที่เขาทำล็อกดาวน์แต่เขายังไม่มั่นใจว่าจะเอาเอาอยู่หรือเปล่า เขาก็เลยมีการ ขยาย นะครับมาตรการเพิ่มเติมพิจารณาการขยายเพิ่มเติมใน ยู เค ในเยอรมัน แล้วก็ในฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะลากยาวจนถึงช่วงปีใหม่เลยด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้นะครับอันนี้พูดถึงในเรื่องของปัจจัยที่มากดทับไปละทีนี้มาดูเรื่องของข่าวที่เราควรจะต้องจับตาดูนะครับผมพูดมาสองสัปดาห์ นะ อ่าสัปดาห์ก่อนสองสัปดาห์ก่อนเรื่องไฟเซอร์นะครับโมเดอร์นา สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเป็น tier ที่สาม นะครับที่ต้องดูคือตัวของ แอสตราเซเนกา นะครับแล้วก็การยื่นขอ เอฟ ดี เอ นะผลของการยื่นของ เอฟ ดี เอ ของตัวไฟเซอร์เนี่ยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งเรามองว่าไอ้วัคซีนของตัวโมเดอร์นากับ แอสตราเซเนกาเนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่า มันสามารถเก็บในอุณหภูมิที่สูงกว่าของตัวไฟเซอร์นะครับก็ทำให้การขนส่งแล้วการเข้าถึงในประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยทำได้ง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นถ้าจะออกออกมาอีกนะไอ้พวก แอสตราเซเนกา หรือตัวพวก ตัวโมเดอร์นาออกมาเพิ่มเติมเนี่ยมองว่าน่าจะมีความ ความเป็นไปได้ในเชิงการเข้าถึงเนี่ยที่ดีกว่าตัวของไฟเซอร์นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีได้ในระยะถัดไป ซึ่งคิดว่าน่าจะมาได้ทันภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ ของตัว AstraZeneca เป็นเบอร์สามที่จะตามออกมา แล้วก็ ตัวประเด็นในเรื่องของประเด็นที่สอง เรื่องของตัว Fiscal Stimulus เนี่ยล่าสุดเนี่ยเริ่มเห็น แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เหมือนกันนะครับ ตรงที่ว่า ทางวุฒิสภาทั้งจากทางสองฝั่งนะครับ ล่าสุด ทางชัคชูเมอร์นะครับ ก็ ออกมาบอกว่าทางมิตแมคคอนนี่นะครับแมคคอนเนลโทษทีนะครับ ก็มีการเห็น ตกลงร่วมกันนะครับ ที่จะกลับมานะครับ เจรจาในส่วนของตัว Fiscal Stimulus นะครับ แล้วก็ทั้งสองยังกล่าวอีกว่านะครับ อาจจะทำให้ทันได้เรียบร้อยก่อน สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้อาจจะถ้ามาจริงนี่ถือว่ามาเร็วกว่าที่ตลาดคาดนะสำหรับตัว Fiscal Stimulus แล้วก็จะเป็นปัจจัยที่จะ ส่งผ่านให้เกิดภาพของตัว Cyclical Rotation โดยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของมาตรการทางการเงิน ในครั้งถัดไป อี ซี บี กับ Fed เนี่ย อี ซี บี ประชุมวันที่ สิบ นะครับ แล้วก็การประชุมครั้งก่อนหน้าเนี่ยทาง ทางตัวของคริสตินลากาดก็มีการแย้มๆแหละว่าจะเพิ่มตัววงเงินของการทำ คิว อี ฉุกเฉินหรือว่า พี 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 แล้วก็มีการตัวขยายตัวโครงการปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยให้กับธนาคารพาณิชย์เพิ่มเติมนะครับ ในช่วง ที่จะเกิดขึ้นในในช่วง การประชุมครั้งหน้า เช่นเดียวกันเฟดก็เหมือนกันนะครับ ก็ย้ำมาก่อนหน้านี้ว่ามีตัวของมาตรการแล้วก็ tools อะไรต่างๆเนี่ยพร้อมเสมอนะครับ แล้วก็ ใช้นะครับ พร้อมใช้เมื่อมีความจำเป็นนะครับ นี้สะท้อนภาพ ว่าการประชุมครั้งหน้าน่าจะมีอะไรใหม่ๆออกจากทาง อี ซี บี แล้วก็ทางเฟดนะครับ ซึ่ง เรามองว่าลักษณะตรงนี้นะครับ ขมวดเป็นคำแนะนำการลงทุนเรามองว่า rotation เนี่ย ยังเปลี่ยนผ่านไม่เต็มที่นะจากวัคซีนที่รอการใช้งานอยู่ แล้วก็ปัจจัยหนุนต่างๆเนี่ยที่ยังรอ นะครับ การเงินการคลังที่ยังรอความชัดเจนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งในสามตัวเนี่ย มันเริ่มออกในแนวที่มีความไม่แน่นอนสูงและอาจจะมาช้ากว่าที่คาดเนี่ยเรามองว่าระยะสั้นอาจจะมี การย่อตัวและพักฐานได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเชื่อว่าทั้งสามปัจจัยท้ายที่สุดแล้วเนี่ย น่าจะมาทันได้ในช่วงสิ้นปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าถ้าย่อตัวลงมาเรายังเห็น upside นะครับ จากไอ้พวก sector rotation หรือว่า cyclical rotation ที่ยังไม่เต็มรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังแนะนำเข้าสะสมอยู่ในระหว่างทางอย่าง Top Brand นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่เรา เป็นตัวที่เราแนะนำในช่วงนี้ แล้วก็ตัวอย่าง ธีมที่เรียกว่า most resilient หมายความว่าเป็นเศรษฐกิจที่ ปลอดภัยจากตัวโคโรนาไวรัสที่สุดนะฟื้นตัวได้ดีที่สุด แล้วก็มีความแข็งแรงในเชิงเศรษฐกิจที่สุดอย่างประเทศจีนนะแล้วก็ยังแนะนำกองอย่าง เอ เอส พี Evo China อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เรามองเราเห็นระหว่างทางนะ ระหว่างในช่วงการเปลี่ยนผ่านเนี่ย หุ้นกลุ่ม tech เนี่ยก็อาจจะถูกมองให้เป็นตัวที่เรียกว่าเป็น shelter นะ ตัวที่จะเข้าไปหลบ ได้ในบางจังหวะนะครับ เพียงแต่ว่า leg ตรงสั้นๆตรงนี้ในช่วง สองสาม เดือนตราบใดที่ไอตัว rotation ยังเปลี่ยนผ่านไม่สมบูรณ์เนี่ย tech ก็อาจจะยังไม่น่าสนใจในระยะสั้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สุดท้ายย้ำนะครับที่เราชอบคือ เอ เอส พี Top Brand เราชอบความ laggard ในในตัวกองทุน แล้วก็ตัว Evo China นะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงในเชิงเศรษฐกิจที่ ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เรามอง ในช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถนะครับขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Asset Plus นะครับ แล้วก็เบอร์ Customer Care ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ